ชีวิตสีเทาครับ ผมจะมาแนะนำรถของผมครับที่ไปแข่งได้อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับผมพ่น
อยากถ่ายเด้
สีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่คือโลรถไม่มีล้อแล้วครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ผมแค่เอาออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมแค่เอาออก ผมแค่เอาออกแล้วครับ นี่คือโซ่รถใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโช้คสีแดงครับ แล้วก็ อันนี้แค่พวงมาลัยเป็น
กุญแจ
เป็นโซ่ครับเป็นโซ่ แล้วก็มีเชือกดึงตรงหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งสวยดีนะครับ ไปอันดับที่สองเลยนะครับ นี่
ข่อยบ่เว้าเด้
นี่คือ
มึงแนะนำผู้เดียวเลย
นี่คืออันดับที่สองเลยนะครับ มันจะมีสีเหลืองนะครับ สีเหลือง
ลอง
ลองเอาออกแบบนะครับ
แดด
ลองเอาดอกออกแดดนะครับ มันจะเป็นยังไง ว้าย มันเป็นสีเหลืองครับ ที่เรืองแสง เหมือนกับหมอยผมเลยนะครับ นี่นะครับ สีเหลือง โอ้ สวยงามดูดีครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถอดยางครับ มันมียางอยู่เฉยๆครับ นี่นะครับ มันมีเกียร์ด้วยนะครับ มันมีเกียร์ด้วยนะครับ ดูนี่ครับ มันมีเกียร์ด้วย แต่ว่าเกียร์มันก็ฮ้างแล้วนะครับ
แป๊บนึงครับ
เกียร์มันก็ฮ้างครับ เกียร์มันก็ฮ้างแล้วครับ ต่อไปอันดับที่สามนะครับ
ครับ
ต่อไปอันดับที่สาม
อันดับที่สอง
นี่นะครับ อันดับที่สาม มันมีสีขาวนะครับ ที่จริงมันจะเป็นสีแดงนะครับ ที่จริงมันจะเป็นสีแดง มันจะเป็นสีขาวครับ มีกันบังรถด้วยนะครับ กันชนนะครับ นี่คือกันชน มีไฟตรงล้อด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่เลยนะ ก็จบแล้วการสามคันนี้นะครับ โดยังไม่จบนะครับ ผมแค่เอาวางไว้นะครับ นี่นะครับ สเปรย์พวกผม ออกเงินกันซื้อมานะครับ ออกเงินกันซื้อมา มีสีเหลือง สีขาว สีแดง ก็จบขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่ง